เดี๋ยวเราปิดไฟด้วยปิดไฟข้างใน
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเป็นไงครับพี่
จะไปแล้วป๋า
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวไป
พี่แดง
สวัสดีครับ
เจอกัน
ไม่ต้อง social distancing ก็ได้เขาจะเห็นหน้าหล่อๆเหมือนโจรเลยเนี่ย
เดี๋ยว forward มาให้หน่อยนะฮะ
จริงเหรอพี่
คลิปส่งทำแล้ว forward มาให้หน่อย
อ่าวันนี้มาคุยกันเรื่อง การลงทุน
ครับผม
เอาแนะนำตัวเองหน่อย
ผม ผม
เชิญก่อน
ผมชื่อดอนนะครับ <laughs> แนะนำยังไงบ้างครับพี่แบบอยู่อยู่ซานฟรานซิสโกอาลามิดาครับผม
เอาสัมภาษณ์พี่ดอนก่อน
ครับ
พี่ดอนมาอยู่ปีไหน
มาตั้งแต่ปีสองพันห้าครับผม
อ๋อสองพันห้าแล้วมาทำอะไร
มาตอนแรกมาเป็นนักเรียนครับ
มาเป็นนักเรียน
ครับผม
อืม แล้วก็ เรียนอยู่กี่ปี
เรียนอยู่โอนานเหมือนกันครับพี่ จำไม่ได้ละแต่ประมาณเจ็ดปีมั้ง
แล้วเรียนจบแล้วทำไมไม่กลับอ่ะ
ฮะชอบที่นี่ครับเลยอยากอยู่ที่นี่ครับ
อื
รู้ว่าที่นี่มันมีโอกาสมากกว่าครับ
ม อืมไม่ใช่ว่าได้ลูกได้เมียอยู่ที่นี่ต่อ
อืม โอ้ไม่เกี่ยวพี่
ไม่ใช่
ถึงไม่ได้ลูกได้เมียก็อยากอยู่ที่นี่ครับ
โอเค โอเค
ได้สามียังอยู่นี่เลยครับ
เออ นี่มันซานฟรานซิสโกนะ มันได้จริงๆนะ อย่าทำเป็นล้อเล่นไป เราคุยกันสบายๆ อันนี้เอ่อแนะนำตัว ชื่อหนุ่ยนะครับ เรียกใหญ่คำก็ได้
อืม
ตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ร้าน คิว ทู Sushi อ่าอยู่ในเบย์แอเรีย
ครับ
ตรงซานฟรานซิสโก
ครับผม
อ่ามาอยู่อเมริกาตั้งแต่ปี สองพันสอง
อืม
อ่า แล้วก็จับพลัดจับผลูได้ไปทำซูชิทำมาก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
เออ ก็ทุกวันนี้ก็เลิกทำ อืม
แขวนมีด
ฮะ
แขวนมีดเหรอพี่
เอามีดไปแขวนไว้
อืม
วันก่อนตกลงมา เกือบโดนเท้า
จริงเหรอพี่โอ้
อ่ะ เราเรามาคุยกันไร้สาระมากเลย อ่ะเป็นคลิปไร้สาระอ่ะเอ่อเข้าเรื่องเราว่าจะมาคุยกันเรื่องการลงทุน ซึ่งเอ่อพูดถึง เรื่องคนไทยที่เข้ามาอยู่ในอเมริกา แล้วจริงๆแล้วคนไทยก็คนไทยสังเกตเวลาคนไทยเจอกันคนไทยจะอวยพรนะขอให้รวยให้รวยนะ
ครับ
แต่ฝรั่งเขาจะบอกว่าขอให้ stay healthy นะ
อืม
ส่วนใหญ่นะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะถือว่าการ stay healthy เนี่ย พอคุณมีสุขภาพแข็งแรง คุณก็ไปทำเงินได้
อืมจริง
แต่คนไทยจะขอให้รวย เพราะฉะนั้นคนไทยจะโฟกัสเรื่องความรวยมาก
ใช่
ไม่ healthy ช่างแม่ง
อืม
<laughs> ดีไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่ต้องมันต้องควบคู่กันไปพี่
เออ เออ จริงๆแล้วก็ ก็มีเอ่อ เอ่อ นักคิดรุ่นใหม่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว หาเงินมาเท่าไหร่ก็มาเสียกับสุขภาพหมด ปัญหาคือยังหาเงินไม่ได้นะสิ
อืม
คนก็เลยต้อง แล้วเมืองไทยมันหากินยากลำบากใช่ไหมพี่ดอน
ใช่ครับใช่
อืม แล้วทีนี้ อ่า เรามาถึงตรงที่ว่าการสร้างพื้นฐานของคำว่าขึ้นไป อ่า มันจะมีคำว่า rich ใช่ไหม มีคำว่า wealthy wellness
เนี่ย
อ่า คำว่า rich ก็คือไปรวยเลย
ด้วย
ซึ่งการรวยมันแบ่งกันไปได้หลายอย่าง
ใช่ด้วยระแบบ
พี่ดอนจะพูดมั้งไหมเนี่ย เหมือนพูดคนเดียวเลย
พูดได้พี่ผมเสริมได้พี่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ดอนพูดต่อนะ
อืม
อ่า การจะขึ้นไปเป็นคนรวยเนี่ยมันมีมันมีหลายอย่างที่จะขึ้นไป มันก็มีอย่างเช่นเล่นการพนัน
อืม
อ่าตานี้กูรวยเว้ยรวยรวย
ครับ
อ่าถูกลอตเตอรี่ก็หนึ่งในการพนันเหมือนกัน
ครับ
นะแต่บางคนก็ทำมาหากิน
ใช่หากินจนรวย
อ่าทำมาหากินจนรวยใช้วิธีคิดแต่ที่จะแนะนำจริงๆคือการรวยที่มันยั่งยืนและถาวรก็คือการรวยที่มาจากวิธีคิด วิธีคิดที่เสริมสร้างกำลังขึ้นไปเรื่อยๆในระดับที่ จากที่เราไม่ค่อยมีอะไรเราก็ค่อยๆเสริม ไม่ได้นัดแนะกันนะคลิปเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เขาก็ถามอยู่ว่าเขียนดีไหม <laughs> ว่าจะเอาห้านาทีนี้ก็สามสี่นาทีละอ่ะโอเค
ได้เลยพี่
เอ่อ ก็เสริมสร้างความรวยก็คือเราต้องค่อยๆขยับขึ้นไปรวยขึ้น
อืม
คนที่จากคนจนซื้อลอตเตอรี่ถูก ได้เงินส่วนใหญ่ก็ ท้ายที่สุดก็จะกลับมาจนเหมือนเดิม
ครับ
เพราะเขาไม่รู้ว่าวิธีการจะรักษาทรัพย์สินของเขาที่เขามีอยู่ทำไง
ใช่
และเขา แก้ไขปัญหาจากการที่เขาเรียกแก้ไขปัญหาไหม คือเขารวยมาจากวิธีนั้นอ่ะ
ก็คือคือง่ายๆพี่อย่างนี้ผมเสริมนะผมคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะวุฒิภาวะของเขาอะยังเป็นคนจนอยู่
เขา อืม
คือเขาจะมีทรัพย์สินในมือเท่าไหร่ก็ตามแต่คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตการจับจ่ายใช้เงินเขายังเป็นเหมือนคนจนเหมือนเดิมคืออยากได้อะไรซื้ออยากได้อะไรเอามาให้ได้
อืม ถูก
มีเงินเท่าไหร่จ่ายไปให้หมด
ถูก
ทั้งทั้งที่ไม่แต่กลับไปคิดว่าเออเงินที่ได้เข้ามาแล้วมีโอกาสเข้ามาแล้วอะจะเก็บมันไว้ยังไงจะเอามันไปต่อเงินยังไงเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาคิดว่าเอออยากได้อะไรซื้อตอนนั้นเลย
อืม ใช่ใช่
นั่นแหละพี่
ของนี้มันอยู่ที่เป้าหมายด้วยเป้าหมายและวิธีการคนที่จะขึ้นไปรวยได้จริงๆก็คือ อ่า มันเป็นวิธีการที่ต้องไต่ไต่ระดับขึ้นไป ขาคุณจะแข็งแรงเนี่ยสมมติคุณจะเดินขึ้นดอยสุเทพเนี่ย
อืม
อ่า คุณจะแข็งแรงแต่ถ้าคุณนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปข้างบนมันขึ้นได้เหมือนกันนะก็เหมือนกับคุณซื้อหวยแล้วมันถูก
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณค่อยๆเดินขึ้นไปคุณจะแข็งแรงและเวลาคุณเดินลงมาคุณก็ไม่ล้ม
ใช่
เออเพราะฉะนั้นการขยับขึ้นไปทีละนิดเนี่ยมันสำคัญกว่ามันก็คือการ สร้างพอกพูนภูมิปัญญาภูมิคุ้มกันให้ตัวเองการสร้างให้ตัวเองเป็นคนแข็งแกร่ง
อืม ครับ
แล้วมันจะเป็นการรวยที่ยั่งยืนและถาวร
ถูกต้องอืม
นะอ่ะพี่ดอนมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ ถ้าเกิดจะเสริมก็เสริมเรื่องปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองครับคือถ้าคนเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดเรายังไม่ยังไม่เปลี่ยนความคิดตัวเองให้ได้ก่อนอ่ะเราจะทำอะไรอ่ะมันก็เหมือนทำไปแล้วก็ตันหมดอ่ะเพราะว่าเราเคยเรียกว่าเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตเราไม่คิดว่าเออเราจะตั้งเป้าว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากจะเลิกเป็นคนจนเราอยากจะเป็นคนรวยแต่เราไม่หยุดใช้เงินเลยเราสเปนมันอย่างเดียวเราจ่ายมันออกไปอย่างเดียวไม่เก็บมันไว้เลยมันจะเป็นคนรวยได้ยังไงใช่ไหมครับสมมุติว่าคุณทำงานได้เงินเดือนหนึ่งเนี้ย สองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญอะไรก็ว่าไป แต่คือคุณจ่ายมันไปหมดเลยทั้งสามร้อยเหรียญอะที่ได้มา มันก็คือไม่เหลือถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเออเฮ้ย วันนี้เราจะเริ่มเก็บเงินแล้วเราเก็บมันไว้อ่ะอย่างน้อยเดือนละหนึ่งร้อยเหรียญใช้ไปสองร้อยเหรียญแต่อย่างน้อยทุกเดือนทุกเดือนที่มันเข้ามามันก็จะมีเงินเก็บ เข้ามามากขึ้นทุกเดือนมันก็มันจะเพิ่มมันจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆอะครับ
อืมอืม อันนี้อันนี้มีมีเรื่องเสริมของตัวกับของเรื่องของพี่ดอนนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวขอพูดให้ฟังเรื่องหนึ่ง ก็คืออย่างอย่างพี่หนุ่ยเนี่ยเป็นคนที่เอ่อ เอ่อ ชีวิตในวัยเด็กนี่โฟกัสกับเรื่องรวยมาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ เอ่อวันนี้พอเราได้ทำในสิ่งที่เราทำมันก็เลยเกิน
อืม
ของทุกอย่างมันต้องมี balance มีทั้ง เหมือน เอ่อ ผู้หญิงคู่ผู้ชายอย่างเงี้ยก็เรียก balance นะ กลางวันคู่กลางคืนหยินหยาง
ครับ
ของทุกอย่างมันต้องมี balance กัน
ความพอดีความพอดี
ต้องมีความพอดี เหมือนกับสารอาหารที่เข้ามาในร่างกายอะไรที่มันโดดเกินไปเช่นกินอะไรหวานเกินมันก็ร่างกายก็พัง
อืม
คำว่า balance ก็คือในชีวิตที่คุณเติบโตขึ้นมาเนี่ยคุณจะควรจะสร้างสิ่งที่ควรจะสร้างนะครับคือการสร้างความสุขให้ตัวเองอย่าให้ชีวิตตัวเองมันรู้สึกว่ากูขาด
อืม
พอขาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอดทนแล้วเราโฟกัสกับเป้าหมายเรามากเกินไปเวลามันพังมัน crush ลงมาหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้ถูกต้องให้ทำควบคู่กันไป คุณตั้งเป้าหมายคุณโฟกัสมันสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำในสิ่งที่คุณรักและมีความสุขแล้วมันรู้สึก
อืม
relax ผ่อนคลายแล้วคุณ ถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรที่เรารัก แล้วก็มีความสุขกับมันมันเป็นสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆก็คือ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เวลามันผ่านไปเร็วมาก
อืม
อันนั้นแหละอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวกันไปเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปสองนะ
อืม โอเคครับ